You know the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันแต่เช้าเลยค่ะ ตอนนี้ก็7 โมงเช้านะคะ น้องสีนวลก็เพิ่งตื่น แล้วก็จะมา ก่อนจะออกบ้านผู้หญิงทุกคนน่าจะต้องทำเหมือนน้องสีนวลนะคะ นั่นซึ่งก็คือมันไม่ใช่อะไรมากหรอกค่ะ ก็ต้องแต่งหน้าแต่งตัวแต่งสวยก่อนจะออกจากบ้าน เพื่อความมั่นใจนะคะของผู้หญิงทุกคน อาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่ว่า 90% นี่น่าจะต้องแต่งหน้าก่อนออกจากบ้านนะคะ ถ้าใครที่ไม่แต่งก็คือไม่มีเวลาแต่ง ประมาณนี้อะค่ะ แต่วันนี้น้องสีนวลไม่ใช่ว่าจะมารีวิว <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมารีวิวเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งจะมาแต่งหน้าแล้วก็คุยไปก่อนน้องสีนวลจะออกจากบ้านก็ต้องแต่งสวยเหมือนผู้หญิงทุกคนทั่วๆไปอะเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อไหร่โควิดจะหายก็ไม่รู้ ถ้าเดี๋ยวไม่แต่งสวยเดี๋ยวไปขายส้มตำ ถ้าลูกค้าหล่อๆมานี่เดี๋ยวจะไม่มีความมั่นใจเอานะคะ <laughs> ตาบวม ที่แต่ละวันแต่งหน้านะคะทุกคน น้องสีนวลจะมาเสียเวลาที่การเขียนคิ้ว ซึ่งเขียนคิ้วไม่เป็นนะคะ แล้วก็เขียนไม่ตรงกันเลยสักวันค่ะ เมื่อกี้คุณแม่เรียกค่ะ จะแต่งหน้าแต่วันนี้จะแต่งแบบใจเย็นๆ แล้วก็แต่งหน้าไป แล้วก็คุยกับทุกคนไปนะคะ แต่ถ้าทุกวันนี้นะไม่ได้แต่งแบบนี้นะคะ จะแต่งแบบไวๆ ยังไงก็แล้วแต่แค่มีเครื่อง อย่างมาก อย่างน้อย ไม่ใช่อย่างน้อยก็ต้องมีลิปพอแล้วค่ะ แค่นี้ก็โอเคละ แต่งหน้าก่อน ใครว่าเป็นแม่ค้าไม่จำเป็นต้องแต่งสวย แม่ค้านี่ค่ะ ต้องแต่งสวย ต้องแต่งสวยนะคะ แม่ค้าก็ต้องสวย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลูกค้าจะหาย <laughs> ร้อนมาก ฝนก็ไม่ตก กี่วันแล้วก็ไม่รู้ ที่ผู้หญิงทุกคนแต่งหน้าไม่ใช่ว่า ทำสวยแต่งหน้าไม่ใช่ว่าเพื่อให้ ผู้ชาย มาชอบมาจีบนะคะ มันคือความมั่นใจของผู้หญิงทุกคนนะคะ เพื่อให้มีความมั่นใจ ถ้าผู้ชายเขาจะรักจะชอบเราอ่ะ เขาอาจจะไม่รักที่ เวลาเราแต่งหน้าหรือเวลาเราสวยเขาก็อาจจะรักจากภายใน นะคะ ไม่ว่าเราจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า เขาก็จะรักเรา เราก็เป็นของเราแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องไปพยายามทำสวยทำดีเพื่อใครคนหนึ่ง ให้มันรักมาชอบเรานะคะ ถ้าคนมันจะรักจะชอบแบบมันก็รัก ชอบ ที่เราเป็นตัวเราเนี่ย เขาก็จะยอมรับในตัว เราที่เราเป็นแบบนี้ ตัวตนเราเป็นแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้อง ไปเสแสร้งแกล้งทำเป็นคนดีแบบ คนที่เขาชอบ ถ้าเขาจะชอบเขาก็จะชอบที่เราเป็นแบบนี้แหละ เขาก็จะชอบที่เราเป็นตัวเรา เราไม่จำเป็นต้องพยายามไปทำให้เขามาชอบมารักเรา นี่คือ เขียนคิ้วแล้วนะคะทุกคน คิ้วเป็นมงกุฎของหน้า ถ้าคิ้วพังก็ ไปไม่รอดแล้วนะคะ เขียนคิ้ว เขียนคิ้วต้องมีสมาธิ ถ้าอารมณ์เสียนี่อย่าไปเขียนนะคะคิ้ว ทำไมคิ้วไม่ตรงกันอะ มันก็ไม่แปลกนะคะที่เขียนคิ้วไม่ตรงกัน ซึ่งมันคิ้วเราก็ มันไม่ตรงกันอยู่แล้วนะคะ อันนึงใหญ่ อันนึงเล็ก ข้างใหญ่ข้างเล็ก เฮ้ยคิ้วหรือปิง คิ้วหรือปิง เราจะแต่งหน้าง่ายๆ ไม่จำเป็นต้อง ใช้เครื่องสำอางเยอะ เราก็แต่งได้นะคะ ถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ไล่ไปทั้งตาเลย นี่ อุ๊ย ถ้าใครอยากเรียนแบบ การแต่งหน้าของน้องสีนวลก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน <laughs> ไปเลย เริ่มมาละ เริ่มมาละ สีส้ม สีแดง คือน้องสีนวลอะแต่งหน้าลุคนี้ทุกวันเลยนะคะ กับเครื่องสำอางแค่นี้ ผู้หญิงทุกคนเหมือนน้องสีนวลหรือเปล่าคะ พี่ๆทุกคน ซึ่งแบบเป็นคนที่ ชอบสะสมเครื่องสำอาง แล้วก็เสื้อผ้า ไม่รู้ว่าจะ ซื้อมาสะสมทำไมนะคะ ไม่ได้ใส่ สีแดง จบกับ เอามือ แค่นี้จบแล้วค่ะ นี่คือการแต่งหน้าของน้องสีนวลนะคะ ก่อนจะออกจากบ้านของน้องสีนวลต้องทำแบบนี้ทุกวัน ก็ไม่ทุกวันนะคะ 10 วันน่ะ ก็น่าจะแต่ง ประมาณ 8-9 วัน ขนาดอยู่บ้านไม่ไปไหนยังแต่งหน้าอยู่บ้านเลย เสร็จแล้ว สวยละ แค่นี้พอไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะ เดี๋ยว ผู้ชายจะลุมเอานะคะ ลุมจิบ งั้นน้องสีนวลจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ มาแล้ว จะพาไปชมวิวข้างบนนะคะ จะพาไปชมวิว อ๋อ คน นี่ค่ะ พระอาทิตย์ขึ้น บรรยากาศดีมาก น้องสีนวลก็จะชอบขึ้นมาข้างบนนี่ค่ะ เวลาตอนเช้าแบบเนี้ย อันนี้ใส่ชุดสีเขียว นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าเมืองยาง มีแต่เสียงนกเสียงไก่นะคะ เงียบมากค่ะ งั้นคลิปนี้น้องสีนวลขอลาไปก่อนนะคะทุกคน น้องแสนจะไปกินข้าวแล้วก็จะไปเปิดร้านแล้วนะคะ บายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ